คุณผู้ชมครับเมื่อสักครู่นี้เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนนะครับ ใช้การเคลื่อนที่เร็วด้วยการใช้รถ เป็นรถจักรยานยนต์แล้วก็รถกระบะนะครับแล้วก็นั่งกระบะ ขึ้นไปนะครับ ชมผมเดิน ไล่ไป เวลานี้ ข้างหน้าน่าจะได้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีการ เผชิญหน้ากันตรงบริเวณแยกนางเลิ้ง เมื่อสักครู่เจ้าหน้าที่ตำรวจออกมาจากทาง ถนนนครสวรรค์นะครับคุณผู้ชม นี่ฮะ เดี๋ยวเรา ไปดูนะครับ ร้อนหน่อย นี่ฮะ ก็ เข้าใจว่ามีการจับกลุ่มนะครับ
ปล่อยนะครับทุกคนปล่อยนะครับ
ก็มีการ เข้า ควบคุมตัว นะครับแล้วก็นี่ฮะเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนก็ใช้รถจักรยานยนต์อย่างที่คุณผู้ชมเห็นในไลฟ์เวลานี้นะครับ ในการเข้ากวดขันมวลชนแล้วก็กระชับพื้นที่ ถ้าเห็นตอนนี้ก็คือ เมื่อสักครู่ ได้เข้า ควบคุมตัวมวลชนบริเวณนี้แล้วก็ตรวจค้นนะครับ ถ้าเห็นบรรยากาศนะครับ ก็จะมีการใช้ทั้งรถจักรยานยนต์ มีการใช้รถกระบะนะครับในการ เข้าพื้นที่
หลังจากที่ทางเจ้าหน้าที่มีการเข้ากระชับพื้นที่
เมื่อสักครู่
ประชาชนเป็นอะไร สื่อก็เยอะแยะโอ้ย ถ้าไม่ทำเด็กอะเด็กมันจะวิ่งออกมาอย่างนี้กันหรือเปล่า ทำเขาก่อน ประชาชนคิด เยาวชนอายุไม่ถึง30ก็ไล่ตีไล่ฟาดบ้าเหรอวะ ใครไม่รู้ ใช่
พี่น้องสื่อมวลชนนะครับขออนุญาตนะครับมาชิดนะครับฟุตบาทนะครับพี่น้องสื่อมวลชนนะครับขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ เปิดพื้นที่เจ้าหน้าที่ทำงานนะครับ พี่น้องสื่อมวลชนครับขออนุญาตฟุตบาทนะครับขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนนะครับ คือฟุตบาทนะครับไม่อยู่บนเกาะกลางนะครับพี่น้องสื่อมวลชนครับ
ได้ยินประกาศไหมครับได้ยิน
ขออนุญาตสื่อมวลชนนะครับ ที่ไปอยู่ทางฟุตบาทนะครับ และพี่น้องสื่อมวลชนนะครับที่มาอยู่บนฟุตบาทนะครับ
นะครับ เจ้าหน้าที่ตอนนี้ก็ตั้งแผงนะฮะปิดถนนไว้นะฮะ ไม่สามารถมุ่งตรงไปยมราชได้นะครับ ตอนนี้ปิดพื้นที่อยู่นะครับไม่สามารถมุ่งหน้าไปยมราชได้นะครับ อย่างที่เห็นนะเจ้าหน้าที่ตั้งแนวอยู่ฮะ
เขาบอกแป๊บนึงเดินย้อนไปอ้อมด้านนู้นเดินย้อนอ้อมด้านนู้นนะครับ
ไม่แน่ใจนะพี่ผมยังไม่เห็นเลยมาไม่
ผมขอกลับบ้านได้ไหมผมมาติดขบวนอยู่ผมขอกลับบ้านได้ไหม ขอกลับบ้านนะ
นี่เป็นภาพของเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนที่แบ่งกำลังกันเข้าควบคุมพื้นที่แล้วก็ เคลียร์ผู้ชุมนุมที่ยังคงอยู่บริเวณนี้นะครับตรงนี้คือบริเวณถนน พิษณุโลกใกล้กับแยกนางเลิ้งก็จะเห็นบรรยากาศเวลานี้กลุ่มผู้ชุมนุมที่อยู่บริเวณนี้ก็ เรียกว่าแทบจะออกจากพื้นที่เกือบทั้งหมดนะครับ นี่เจ้าหน้าที่กำลังเดิน เรียงหน้ากระดาน เข้าไปปิดตรงแยกนางเลิ้งนะครับซึ่งก่อนหน้านี้กลุ่มชุมนุมทะลุฟ้าก็ อยู่ที่ ขออภัยครับคุณผู้ชม นี่เป็นภาพบรรยากาศขออนุญาตทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าเมื่อสักครู่ไมค์ติดอยู่ที่โทรศัพท์ นี่เป็นบรรยากาศของเจ้าหน้าที่ตำรวจที่เข้าควบคุมพื้นที่ของแยกนางเลิ้งนะครับซึ่งก่อนหน้านี้กลุ่มผู้ชุมนุม ทะลุฟ้าเนี่ยอยู่ตรงบริเวณแยกนี้นะครับด้านหน้าเลยนะครับคุณผู้ชม หลังจากเมื่อสักครู่นะครับก็มีการเผชิญหน้ากันมาหลายครั้งจนกระทั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนใช้ รถจักรยานยนต์แล้วก็รถกระบะหลายคันเข้ามาในพื้นที่แล้วก็ ควบคุมตัวและก็พยายาม ยึดคืนพื้นที่บริเวณนี้ต้องใช้คำนี้นะครับ แล้วก็เวลานี้เจ้าหน้าที่ก็คงสามารถยึด คืนพื้นที่บริเวณ แยก ตรงนี้ก็คือแยก นางเลิ้งนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะตามไปดู การปฏิบัติการของเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชน ไปจนกระทั่งเสร็จสิ้นนะครับ การชุมนุมของกลุ่มทะลุฟ้าวันนี้เกิดขึ้นในเวลา 16 นาฬิกาที่บริเวณ แยกยมราชนะครับกระทั่งเคลื่อนตัวมายัง แยกนางเลิ้งในเวลา 17 นาฬิกาเศษนะครับ ตลอดกิจกรรมก็มีการใช้สีนะครับ ขว้างปาไปตามพื้นถนนแล้วก็ เข้ามาตรงบริเวณแนวตำรวจ ควบคุมฝูงชนที่อยู่ตรงบริเวณแยกนางเลิ้ง กระทั่งเกิดการเผชิญหน้าหลายต่อหลายครั้งนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ย ภาพที่เราเห็นชัดเจนคือการ ฉีดน้ำจากฝั่งเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้วก็ การ ขว้างปาถุงสีจากทาง กลุ่มผู้ชุมนุมนะครับ ส่วนแก๊สน้ำตานั้นผมจากที่สังเกตนะครับก็มีในช่วงท้ายที่คุณผู้ชมเห็นว่ามีการยิงแก๊สน้ำตาตกลงมากลางฝูงชนที่อยู่ตรงบริเวณ แยกนางเลิง บรรยากาศเวลานี้ก็ บริเวณแยกนางเลิ้งเนี่ยกลุ่มผู้ชุมนุมแทบจะไม่มีแล้วนะครับแต่การปฏิบัติการของตำรวจยังคง ตรึงกำลังอยู่นะครับ ถ้าเห็นเวลานี้ก็นี่ฮะ มีการแบ่งกำลัง ต่างๆ
เอาเฮ้ยอย่าทำ อย่าทำไม่ได้อย่างนั้นไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้ เขาเป็นลูกน้อง เราต้องการมาไล่เฮียตู ต้องทำแบบผู้ใหญ่อย่างเดียว
ใครไม่รู้เรื่อง
อย่าไปทำเขาอย่าไปทำเขาเขาเป็นผู้น้อยเขาเป็นผู้น้อย
อย่ามาทำเขาอย่ามาทำเขา เป็นผู้น้อยอาวุธที่เขาถืออยู่ก็โดน
เขารับแต่ตามคำสั่งอยู่
เตียงมึงไอ้ภาษีกูไอ้สัตว์
เขารับแต่ตามคำสั่งอยู่อย่าไปว่าเขาเขาเป็นชั้นผู้น้อยนะคะ
ใจเย็นครับใจเย็นน้องใจเย็นนะครับ
ถ้าจะไล่ก็ต้องไปทำกับผู้ใหญ่
เราจัดการไอ้เหี้ยตูไอ้ฆาตกรไอ้กบฏ
นะคะ นะคะ กบฏเราจัดการอย่างเดียว
ไอ้ตูมันคือกบฏ
ต่อยกูล่ะ
เขาเป็นชั้นผู้น้อยนะคะอย่าไปทำร้ายเขานะคะเขาเป็นชั้นผู้น้อย
น้องเพิ่งแบบอะไร
นะคะ เราเป็นชั้นเขาเป็นชั้นผู้น้อย
หมารับใช้
นะ
เรียกกูเยอะกว่ามึงอีกอย่าถามทำสัตว์ แน่จริงมึงต่อยกูล่ะ
เขาเป็นชั้นจากเรื่องโตโน่นจากโตมาประชาชน
ไปท้าต่อยกับไอ้เหี้ยตู่นั่นไอ้ตู่มันทำให้ประชาชนตาย
ไม่ใช่พี่ดูดิมันทำหน้าทำตามันติดนี่แม่มันเลยอะ
เขาไม่เกี่ยวเขาไม่เกี่ยวนะคะ เขาไม่ทำ
คุณหน้าที่ของคุณควรที่จะดูแลประชาชน
หน้าที่ยิงประชาชนเหรอพี่ฮะ
รับใช้ประชาชน
ถามหน่อย ไม่ใช่ยิงประชาชน
ไม่ใช่รับใช้ไอ้กบฏไอ้เหี้ยนั่นที่ทำให้คนตายเยอะแยะ
พูดดิมึงมีปากไม่ใช่เหรอ
คุณฝึกมาตั้งเยอะตั้งแยะเนี่ยคุณมาทำอย่างนี้กับประชาชนได้อย่างไร
ฟังแล้วคิดใส่สมองด้วยนะ
งง หลายครั้งแล้วที่พวกกูเก็บกดเอาไว้เนี่ย ถอยไปเลย ถอย
ถอยไปนะคะ
ถอย ถอยไปไกลเลยถอยอย่าให้เห็นหน้าถอย
เฮ้ยกลับไปกลับไป กลับดิ
มาทำไมเนี่ยเคลื่อนที่เร็วมาทำไมเคลื่อนที่เร็วมาทำไม
ไปดิ ไป
300 500ก็มานะ300 500ก็มา
บอก
เมียที่บ้านมึงอะมีชู้แล้ว
รู้แล้วพี่ใจเย็นดูดิ
พี่รับใช้ประชาชนดีกว่า
ถ้ากูโกพี่ไปทำได้
รับใช้ประชาชนดีกว่า
ถ้าโกพวกพี่ให้มาเลย รักษาแนวแม่ต่อแถวยังผิดเลย เสียทหารเรียนได้ไงวะตชดอ่ะ
ถอยออกไปเลย
ค่ะ ฉันพูดน้อยน่ะ
ไปยุเป็นพ่อพี่เหรอ
ไม่ต้องทำตามคำสั่งนายก็ได้นะ
ไปนอนไหนกันเหรอคืนนี้ไปนอนไหน
ไปนอนในวัด
ไอ้ตู่นอนบ้านหลวงว่ามึงนอนไหน
พ่อสะพานลอยเปล่าพวกมึงนอนอ่ะกูไม่เรียกพี่เลยสัตว์ เรียกหมาก็สงสารหมาเรียกเฮียก็สงสารเฮีย
นอนไหนกัน
ให้เขามาด่าอยู่ได้ตัวเองอยู่ตชดก็มาละลานคนในกรุง
เมียมันอ่ะมี
เพราะลำบากไหมล่ะ
ผัวมีชู้หมดแล้วตอนเนี้ย
มีชู้กันหมดแล้ว
ไอ้ประยุทธ์นอนนะสวยสุขอ่ะมันอ่ะเฮีย
ถนนสุขไอ้เหี้ย แจกเงินหลวงทำให้ประเทศปนเปื้
ประชาชนด่าฟังด้วยใส่สมองด้วย
คิดกันหน่อย
ไม่ใช่เอาแต่ตีนไปเตะ
โดนแก๊สน้ำตาโดนกระสุนยางมามากแล้วกูอะ
ไม่
ไม่ไหวแล้ว
พวกมึงอะพวกมึงจะเจ็บไหม
สัญจรประชาชนเนี่ยเขาจะต้องสัญจรเนี่ยยังไม่ 3 ทุ่มเลย
เขาจะทำมาหาแดกก็ไม่ได้อีกเนี่ย
ฮะ ทำมาหากินก็ไม่ได้เนี่ย คุณมาปิดทางสัญจรเขาเนี่ย
พวกคุณจะทำให้เศรษฐกิจล่มสลายถ้าเผื่อเฮียตู่ออกไปมันดีขึ้น รู้กันไว้ด้วยสวัสดิการว่าคุณก็ดีขึ้น ไม่ใช่อยู่กันแบบนี้
ทุกวันนี้กินข้าวกับอะไรกับยาเปล่าวะ
ขี้ข้าทรราช อย่า
กินข้าวกับไก่ทอดเห็นลง Twitter กินข้าวกับไก่ทอดน้ำพริกไอ้ห่าไอ้ตูมึงกินอะไรภัตตาคารมึงนี่โอ้ยสงสารพวกมึงว่ะกินข้าวบ้านกูปะล่ะ ด่าก็ไม่รู้จะด่าภาษาอะไรพวกมึงฟังนั่นน่ะ จะด่าภาษาใต้ก็
เขามาไล่ประยุทธ์จันทร์โอชาพวกคุณมากั้นทางทำไมไม่เข้าใจ ในเมื่อมันเป็นคนแล้วก็เห็นกันอยู่มันไม่เคยยอมรับผิดที่อะไรทั้งสิ้น
คำสั่งนายไม่ต้องใช้ก็ได้นะเข้าข้างประชาชนก็ได้นะ
ถอยไปเลย
ฮะ เหินทำไม
เหิน ไปเลยไปเลย
ถอยไปเลยที่ประชาชนนะคะ
เขาจะทำมาหากินเนี่ย
นะ
โอ้โห
เขาจะทำมาหากินซอย3เนี่ย
ไม่
โอ้โหเพื่อ
พิษณุโลกมีการตั้งแนวก่อนหน้านี้นะครับก็เข้ามาสมทบ ทางเจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็ว
อะไรกันมาเนี่ย
มาตั้งแนวบริเวณ
มาหาแดก
แยกนางเลิ้งนะครับ
ตั้งแต่หัวจะหลดตีนเนี่ยเงินภาษีพวกกูทั้งนั้นกูงงอะไรวะเนี่ย ปะทะกับคอฝอที่ไรแม่งเจ็บ
โอ้ มาเป็นฝูง มาเป็นฝูง
เหมือนฝูงไฮยีน่าเลยว่ะ
ก็มีชุด
เหมือนฝูงไฮยีน่า
สบตาสบตาสบเอ สบไม่ชัดเด้แน่จริงก็เข้ามาสบตากูดีสัตว์เล่นหูเล่นตา มาชนโดนเหี้ยมาเหี้ย มาเป็นโอ้โห
เปิดทาง
เปิดทางให้นายมานายมา
เอาขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนด้านนี้นะครับขึ้นแถวขึ้นฟุตบาทนะครับด้านขวานะครับ ขออนุญาตนะครับขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนนะครับขึ้นฟุตบาทด้านขวานะครับ
ไปล่าสุดใช่ไหมแม่พูด
ขออนุญาตนะครับและเปิดทางให้เจ้าที่ทำงานนะครับ ขออนุญาตนะครับพี่น้องสื่อมวลชนครับ ขึ้นฟุตบาททางด้านขวานะครับ ขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนนะครับไม่อยู่บนถนนนะครับเบี้ยวเจ้าหน้าที่นะครับ
ขอให้สื่อ
เคลียร์พื้นที่เสร็จนะครับจะได้เปิดการจราจรนะครับ
เคลียร์เพื่ออะไรไม่เข้าใจ
ขออนุญาตนะครับพี่น้องสื่อมวลชนครับ
คุณมาปิดพื้นที่เองเนาะ
ขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนครับขึ้นฟุตบาทด้วยครับ
พี่ปิดเองไม่ใช่หรอ
ขออนุญาตครับพี่น้องสื่อมวลชนครับ ขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนครับที่ตั้งกล้องอยู่ครับเชิญที่ฟุตบาทครับขออนุญาตครับ ขอบคุณที่ให้ความร่วมมือนะครับขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนครับ นะครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับขออนุญาตครับ ขออนุญาตครับ ขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนนะครับฟุตบาทนะครับ ด้านนี้ขออนุญาตพี่น้องสื่อมวลชนขึ้นฟุตบาทนะครับ ขออนุญาตนะครับพี่น้อง
โอ้โหตีแล้วก็มาขอบคุณนะ
ที่เรายอมรับที่อยู่ถนนที่
หล่อนะคนนี้หล่อมาก หนักไหมช่วยถือไหม ช่วยถือป่ะ
เข้าใจว่าเจ้าหน้าที่จะ
พี่จีนหนูเชื่อ ไปประกบกขอแบบตัวต่อตัวเลยนะคะ เมื่อกี้เขาไม่ โดนจับแล้วไม่รู้ตัวเหรอ
สื่อไปทางนี้ครับพี่ สื่อไปทางนี้ดีกว่าด้านนี้ครับเชิญครับรบกวนสื่อหน่อยครับเชิญด้านนี้ครับเชิญด้านนี้ครับผมมาก ด้านนี้ครับผมมากครับเชิญหน่อยครับ
ขออนุญาตพี่น้องเปลี่ยนด้านนี้ครับขึ้นอยู่บน ทางเท้านะครับให้อยู่บนพื้นถนนนะครับเจ้าที่จะเปิดการจราจรนะครับ
บ้านไม่ทันเธอปีพวกเธอต้องรับผิดชอบด้วยนะใจเปล่า
ขอได้แล้วหน้ากาก ขอได้แล้วหน้ากาก
ช่วงเวลา 8 นาฬิกานะครับทางเจ้าหน้าที่ก็มีการให้สื่อมวลชนขยับขึ้นไปอยู่บริเวณบนฟุตบาทนะครับเพื่อจะเปิดเส้นทางการจราจรบริเวณถนนพิษณุโลกนะครับ บริเวณแยกนางแล้ง
ภาพที่คุณผู้ชมเห็นคือบริเวณ แนวเจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนนะครับที่มาตั้งแนวอยู่ตรงใกล้ๆกับถนนพิษณุโลกตรง ใกล้ๆกับซอย 3 หลังจากที่ พยายามเข้าควบคุมพื้นที่บริเวณนี้ นะฮะ เจ้าหน้าที่ก็พยายามจะประกาศให้ สื่อมวลชนขยับเข้ามาเพื่อที่จะคืนการจราจรบริเวณถนนพิษณุโลกตอนนี้เจ้าหน้าที่เริ่มขยับแนวนะครับผมจะ ตาม
เนี่ยกำลังออกมาค่ะ
น้ำเลย ครูผมเจ้าหน้าที่ที่จะกระชับพื้นที่ จากแยกนางไป
ตอนนี้ทางเจ้าหน้าที่มีการสั่งหยุดแนวนะครับ อยู่บริเวณถนนพิษณุโลกซอย 1นะครับ ยังไม่ได้รับรายงานผู้ที่ถูกจับกุมนะครับเดี๋ยวเราต้องรอติดตามผลต่อไปนะครับ
ครับเข้าใจว่าสถานการณ์น่าจะเริ่มคลี่คลายนะครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนก็พยายามจะเข้าควบคุมพื้นที่แยกนางเลิ้งเวลานี้ก็คงน่าจะตั้งแนวครบทั้ง4ด้านแล้วก็ด้านที่เป็นฝั่งถนนพิษณุโลกก็เคลื่อนมาจนใกล้ๆกับตรงบริเวณหน้าซอย พิษณุโลก1นะครับ เข้าใจว่าตอนนี้ก็ จะคืนการจราจรบริเวณแยกนางเลิ้งหลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็มีการนัดหมายชุมนุมผมสรุปอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมวันนี้การชุมนุมของ กลุ่มทะลุฟ้าตั้งแต่เวลา 16 นาฬิกาที่บริเวณแยกยมราชนะครับคุณผู้ชมก็มีการตั้งแนวตั้งแถวแล้วก็เคลื่อนมาเดี๋ยวให้ดู เจ้าหน้าที่ควบคุมฝูงชนนะครับเวลานี้ก็มีการตั้งแนวตั้งแถวมาจากแยกยมราชเคลื่อนมายังทำเนียบรัฐบาลเพื่อทำกิจกรรมนะครับกิจกรรมวันนี้ที่สำคัญของกลุ่มทะลุฟ้าคือการใช้ถุงสีนะครับปาแล้วก็ยืนยัน3ข้อเรียกร้องบวกกับอีก1ข้อเรียกร้องคือการปฏิรูปสถาบันตุลาการเพื่อที่จะคืนสิทธิการประกันตัว เมื่อมาถึงตรงบริเวณแยกนางเลิ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจควบคุมฝูงชนที่ตั้งแนวอยู่บริเวณนี้ก็มี การประกาศนะครับเข้าใจว่ามีการประกาศแล้วก็ มีการขว้างปาสีเข้าไปแล้วก็มีเจ้าหน้าที่ตำรวจก็มีการยิงน้ำตอบโต้มานะครับจนกระทั่งการยิงแก๊สน้ำตาเข้ามากลางฝูงชนและใช้เจ้าหน้าที่ชุดเคลื่อนที่เร็วทั้งรถจักรยานยนต์และรถกระบะนะครับ เข้ามาตรงบริเวณแยกนางเลิ้งเหตุการณ์เกิดขึ้นค่อนข้างรวดเร็วหลังจากนั้นก็ มีการจับกลุ่มเข้าใจว่ามีการจับกลุ่มเดี๋ยวเรารอรายละเอียดที่ชัดเจนนะครับว่าวันนี้มีการจับกลุ่มกี่รายอะไรอย่างไรนะครับ และตอนนี้ก็เจ้าหน้าที่ที่ขยับเข้ามาเคลียร์พื้นที่ตรงบริเวณแยกนางเลิ้งก็ถอยกลับไปอย่างที่ตั้งแล้วเข้าใจว่าจะมีการคืนพื้นที่การจราจรบริเวณถนนพิษณุโลกถนนนครสวรรค์แล้วก็แยกนางเลิ้งในอีกสักครู่นี้นะครับนี่เป็นบรรยากาศม็อบ 25 กันยายนโดยกลุ่มทะลุฟ้าที่นัดหมายตั้งแต่ช่วงเวลา 16 นาฬิกาที่ผ่านมานะครับก็ต้องติดตามนะครับความคืบหน้าทางการเมืองต่อไปว่าจะมีการนัดหมายชุมนุม อีกครั้งเมื่อไหร่และก็การชุมนุมครั้งต่อไปจะเป็นอย่างไร ส่วนถ้ามีความคืบหน้าอื่นๆนะครับผมจะยังเกาะติดอยู่บริเวณนี้เราจะกลับมาสดบริเวณเดี๋ยวเราประมวลภาพให้คุณผู้ชมเห็น บนทุกสื่อของ The Standard นะครับขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามครับผมไพศาลฮาแวร์ขออนุญาตรายงานคุณผู้ชมจากแยกนางเลิ้งแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ